ข่าวลือ ล่าสุดค่ะแหล่งข่าวในแวดวงแฟชั่น อย่างมิสทวิตได้บอกว่าเอดี้สลิมากำลังจะแยกทางกับ Celine แต่ว่าไม่ทราบเวลาที่ชัดเจน ซึ่งขึ้นอยู่กับว่า แอล วี เอ็ม เอช จะหาคนใหม่มาแทนเขาได้เร็วแค่ไหน ซึ่งทางด้านผู้เชี่ยวชาญด้านแฟชั่น คาดการณ์มาแล้วหลายปีว่าถ้าเอดี้ออกจาก Celine เมื่อใด มีที่หนึ่งเขาจะไปต่อนั่นก็คือ Chanel ต่อค่ะแหล่งข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณนะคะเขาบอกว่ามีความตึงเครียดระหว่างครอบครัวอาโนและเอดี้ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา เดลฟีน อาโนเป็นคนเสนอความต้องการเปลี่ยนแปลงนักออกแบบของ Celine ในที่ประชุม ครอบครัวอาโนต้องการให้ Celine มียอดขาย สามพัน ถึง สี่พัน ล้านยูโร และคิดว่าอาจจะต้องแยกทางกับเอดี้ถ้าต้องการไปถึงจุดนั้น เอดี้ทำงานด้วยยากมาก มีเพียงไม่กี่คนที่เข้าถึงเขาได้ ผู้จัดการระดับอาวุโสบางคนได้คุยกับเอดี้ผ่านอีเมลเท่านั้น เอดี้ย้ายสตูดิโอของ Celine ไปที่ใหม่ ซึ่งใกล้กับแซงทรอเปซึ่งเป็นเมืองทางตะวันออกของมาแซของฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ และต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากและก็ยังกระทบกับชีวิตของคนในทีมเขาด้วย เอดี้มีปัญหากับคอนเดนัสเขาห้ามไม่ให้ Celine ปรากฏใน Vogue จี คิว และ Vanity Fair ซึ่งทำให้การมองเห็นของแบรนด์นั้นลดลงอย่างมาก เอดี้ตัดสินใจทุกอย่างใน Celine และเรียกเก็บเงินก้อนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นค่าลิขสิทธิ์น้ำหอมถ่ายภาพเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นและทุกๆดีไซน์ของร้านในทุกสาขาที่เขาออกแบบ เอดี้ให้เครดิตตัวเองสำหรับผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นที่เขาออกแบบ และทุกภาพถ่ายที่ปรากฏบนเว็บไซต์ของแบรนด์ วงเล็บ Celine by เอดี้สลิมานซึ่งไม่ควรทำเพราะดีไซเนอร์ไม่ควรจะยิ่งใหญ่กว่าแบรนด์ มีคนที่ทำงานใกล้ชิดกับเอดี้บอกมิสทวิตว่าเรารู้ว่าการสื่อสารของแบรนด์จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงแต่เอดี้ไม่ฟังใครเลย นี่คือเนื้อหาค่ะ ซึ่งแหล่งข่าวก็บอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ หลังจากที่ได้อ่านมานะคะเพื่อนๆได้เห็นชื่อของเดลฟีนก็พอเห็นหนทางแห่งการจบเรื่องอยู่ค่ะแม่ ดังนั้นแบรนด์จะต้องใหญ่กว่าดีไซเนอร์นะคะ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้นะ ที่นี่หลายคนตั้งข้อสงสัยค่ะว่าเฮ้ยหรือว่าข่าวลือนี้มันจะเป็นเรื่องจริง เพราะว่าโคล่าสุดนี่ค่ะมันสวยเกินเหตุ สวยเหมือนจะทิ้งทวนอะไรแบบนั้น นอกจากนี้บางคนก็พูดถึงมุมมองเกี่ยวกับข่าวลือเอดี้กับ Chanel นะคะว่าหลายคนบอกว่าได้ยินมาหลายปีมากแล้วนะคะ ในแง่ของความเป็นไปได้ แต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นไปได้ยากมากเพราะว่าเอดี้ไม่ชอบให้ใครมาครอบงำถ้าจะให้ทำงานด้วยก็ต้องให้อำนาจเต็มที่ แต่ว่าความ Chanel ค่ะ มันมีข้อจำกัดที่ห้ามไปแตะต้องเด็ดขาด ซึ่งก็ไม่มีทางที่ Chanel เนี่ยค่ะจะให้อำนาจเอดี้ได้เท่าที่ได้รับจาก Celine แน่นอน ถ้ามาลงเอยกันจริงๆมันก็จะวนลูปแบบนี้ ครบห้าปีก็ออกครบห้าปีก็ออกอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งข่าวลือนี้เป็นไปได้มากเลยทีเดียวเพราะว่าน้องลิซ่าของเราก็คือออกจาก Celine ไปแล้วเพราะว่าเขามีการประกาศ ambassador คนใหม่ไปแล้ว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะไม่ขอนำคำที่ว่าเอดี้อยู่ที่ไหนน้องลิซ่าก็จะไปด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องของแบรนด์พรีเซนเตอร์ ambassador อะไรต่างๆนี่ค่ะมันเป็นการหมุนเวียนกันปกติของวงการแฟชั่นนะคะน้องลิซ่าอยู่ไหนแฟนคลับก็อยู่ที่นั่นแหละ แต่ว่าสำหรับข่าวนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ทุกคนเนี่ยตื่นเต้นนะคะ แล้วก็รอดูการเปลี่ยนแปลง ว่ามันจะเป็นข่าวลือแบบที่เราได้ยินมาจริงๆหรือเปล่า ตอนนี้มีอยู่ สอง ทิศทาง หนึ่ง ตามข่าวลืออาจจะไป Chanel สอง อาจจะเปิดแบรนด์เองก็เป็นได้ ก็ขอให้เจอเส้นทางดีๆค่ะ เพราะเอดี้นอกจากนี้น้องลิซ่าของเราอยู่ที่ไหน เราก็จะตามไป support จริงไหมคะ
When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew.